สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็คือเลขจาก ต่างประเทศนะครับออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกคืนทุกคืนนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะเอา ลาว วี ไอ พี ว่างั้นยังไม่เปลี่ยนขออภัยด้วยนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าดาวโจนส์ วี ไอ พี นะอยู่ไหนล่ะดาวเช้าอ่า อ่าเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว เอา อ่ะเปลี่ยนแล้วนะครับสองกับสามนะ สองกับสาม วันนี้ทำงานช้าติดงานหลายอย่างงานเยอะมากแต่เงินไม่เยอะนะมีแต่งานเยอะไม่รู้อะไรปวดหัวไปหมด ส่วนมากจะเป็นงาน สอเสือมากกว่า เสียสละ งานที่ไม่ได้เงิน ก็คือนอน <laughs> งานที่ไม่ได้เงินคือนอนนะเอา แบตไม่มีจะสอด อืม
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be Two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
ครับ โอเคนะ ทันอยู่เนาะครับ
Rise like
ขออภัยด้วย
tall buildings as the chemicals.